วัสดีค่ะ พี่กุ้งกดสิวเองนะคะ วันนี้ก็มาตามเคสน้องเหมือนเดิมนะคะ สิวติดสากเนาะ นี่ หน้าน้องรอบนี้คือดีขึ้นนะคะ หลังจากที่เคลียร์ไปแล้วรอบที่แล้วเนาะ พ่อ พ่อฝากลูกหน่อยทำงานอยู่ ฝากลูกหน่อยทำงานอยู่ เคสนี้ขออนุญาตกดสิวแล้วก็วางนิดนึงนะลูกนะ เพราะว่าถ้าเราไปเช็ดเลยมันจะไปได้ช้านะคะ อ่า เพราะว่าสิวเขาขึ้นพืดๆ พอถ้าไปเช็ดปุ๊บพี่กุ้งจะมองไม่เห็นหัวสิว นะคะ มันมีส่วนสำคัญหมดนะลูกนะ เอียงนิดนึงนะลูกนะ ค่ะ เรามาต่อกันนะคะ เมื่อกี้หลุดนิดหน่อยนะคะ เราก็มาต่อกันนะ อันนี้คือถ้ากดถี่ๆขออนุญาตนะคะ ยังไม่เก็บหัวสิวนะลูกนะ อ่า เพราะว่าพี่จะได้มองเห็นหัวสิว เพราะว่ามันจะได้ชิดกัน พอเราเช็ดออกพี่จะมองไม่เห็นว่าอันไหนกดหรือไม่กด ผิวตรงนี้ระวังหน่อย เจ็บมากบอกนะลูก ดูสิคะมันขึ้นยันแบบ ข้อระวังนะคะ ห้ามกดเองนะ เพราะว่า ตรงนี้เสี่ยงจริงค่ะ ถ้าไม่ชำนาญนะคะ จะไม่รับทำนะ ทำไมมันขึ้นนะคะ เพราะว่าตราบใดที่เรามีรูขุมขนนะคะ จุดไหนที่เป็นรูขุมขนจะ อุดไปได้หมดเลย เดี๋ยวพี่กุ้งขออนุญาตเช็คแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ พี่กุ้งให้ดูผิวตรงจุดนี้นะคะ ที่เมื่อกี้นะคะ ที่เป็นพืชๆนะคะ แต่ในการกดนะคะ ออกหมดเลยไหมคะ มันก็ยังไม่ได้ว่าหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้นะคะ ขายความจริงค่ะ พูดเรื่องจริงนะคะ หลังจากเคลียร์สิวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเช็ดทำความสะอาดผิวนะคะ ด้วย น้ำตบผักนะคะ เช็ดทำความสะอาดผิวลดการอักเสบของผิวนะคะ หลังจากนั้นนะคะ สิวนะคะของน้องนะคะ ต้องใช้เลยก็คือตัวละลายหัวสิวนะคะ ช่วยลดเชื้อสิวนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ทำให้หัวสิวหลวมแล้วก็กดออกได้ง่ายที่ทุกคนมองว่าพี่กุ้งกดทำไมง่ายๆนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็ลดรอยแดงนะคะ ด้วยตัวอะโลเวราเจลเป็นว่านหางจระเข้ลดการแดงแห้งลอกของผิวนะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ที่ทำให้ผิวของน้องหายแดงได้ไว แล้วก็ไม่ทิ้งรอยดำจากการกดสิวนะคะ ก็คือพอกมาสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวเป็นประจำทุกวันนะคะ แล้วผิวจะดีและแข็งแรงขึ้น หนูได้พอกไหมลูก ชอบไหมลูก ชอบ รู้สึกว่าคือพอกแล้วผิวขาวขึ้นไหม อ่า ไม่ทิ้งรอยดำใช่ไหม ขนาดเป็นสิวเยอะๆเนาะ อ่า นะคะ อันนี้นะคะ confirm จากลูกค้านะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย